ครับสวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับลุงของเก่านะครับจะพาพี่น้องไปติดตาม กับ สลับงวดวันที่หนึ่งนะครับกพหกสี่นะครับพี่น้องจะเข้าหรือไม่นะครับสลับ เอฟ ซีทุกท่านนะครับขอให้โชคดีนะครับลุงจะพาไปตามนะครับ ก็ตาม เจต้องนะครับเด้อเป็นกาเคยฝันได้เลขเด็ดนะครับเนาะฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับเนาะ ก็สำหรับแนวทางแบ่งปันนะครับก็สำหรับหวยรัฐบาล ว่าจะเป็นฮานอยหัวใหญ่หวยรัฐบาลนะครับสลากกินแบ่งก็ดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อผู้เข้ามา ครับเนาะ ขออนุโมทนาสาธุนะครับกับ พี่น้องนะครับเด้อ แนวทางบ่ว่าจะเป็นทางใดก็แล้วแต่นะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับผู้เข้ามาติดตามเด้อ แนวทางแบ่งปันนะครับทุกวันไป จนถึง วัน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ จะออกตัวไหนอย่างไรฝากพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาติดตามนะครับ ก็มาสอบถามเลขฝันเพิ่นนะครับว่าจะเป็นตัวใด จังใดเนาะครับเนาะลุงกาได้ไปตามมาให้จะพาพี่น้องไปติดตามกันเลยเนาะครับเนาะ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องผู้เข้ามานะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิด ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ก็ ตัวเลขแบ่งปันนะครับ คือจะประมาณไหนอย่างไรนะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับเด้อในคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามานะครับเด้อเอากลับไปตามกันเลยเนาะครับเนาะ เจะต้อง ให้เลขเด็ดพี่น้องฝากไว้เด้อครับเด้อ เอากลับไปตามกันเลยเนาะครับเนาะ ที่บ้านเจ๊ต้องนะครับเด้อพี่น้อง ได้โยหลานบอกพอดีไหม แต่ก็เกินทุนมาหลายดอกเพราะว่า ครับกราบสวัสดีพี่น้องนะครับมาที่ร้านเจ๊ต้องนะครับ มีตู้ลอตเตอรี่นะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับ
ชั่วโมงเราตั้มเขาจะจะมีการ
ฝากไว้ที่แนวทางนะครับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ วันนี้โอ้โห มีนะครับตัวเลข เพราะว่าที่ได้มายังไม่มี <coughs> ผู้คนเอาไปนะครับ ก็ตัวเลข โอเคอยู่นะครับฝาก เอฟ ซี นะครับพี่น้อง แล้วงวดนี้นะครับต้องไปถามตัวเลขกันก่อนนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางนะครับ จะต้องฝันดีบ่เนาะงวดนี้ อืม
วันนี้วัดพระละฝันอยู่
ว่าถ้าได้ใกล้มือบ่
นั่นละไก่มือ
โอ้ เหลืออีกอยู่ ห้าบ่
แต่ฮอดมือพุ่นละ
จ้าโอ้ได้ยินแต่พ่อใหญ่แห้งลุงเรื่องเพิ่นซาว่า เออว่าเจ๊ต้องได้เทื่อละสี่หมื่นห้าหมื่นว่าซั่น เออ งวดบางหันก็ได้งวดก้อนนี่ก็ได้ว่าซั่นแต่ปีใหม่ว่าโชคดีเข้ามาเลยพานาวาเออ นี่นะครับร้านเพิ่นกับมีของมากมายนะครับเด้อพี่น้องขาดเหลือหยังก็มาเบิ่งกันอยู่นี่ล่ะ เออ แนวอยู่แนวกินนะครับเออ ก็มีทั้งแนวกินเฮาเฮากิน เพิ่นเนาะครับเนาะมีหลายหลายอย่างแนวกินเฮาก็สิแม่นยุ่งเนาะ เอออยู่ในห้องน้ำล่ะพี่น้องอ่าเว้านัวเว้ามวนสู่กันฟังเนาะครับเนาะ แต่ว่างวดก่อนนี่ว่าฝันดีว่าซั่นพ่อใหญ่เฮงอืม มาว่าซั่นมาถาม เออ ครับ ก็เลยว่างวดนี้ ว่าได้มาถามเจ้าเบิ่งว่าได้ตัวใดว่าซั่น อาเทีย พอได้เป็นแนวทางกับพี่น้องเพิ่นผู้ติดตามสนอก เออ ก็ธรรมดาเนาะครับพี่น้องก็ใกล้มือมากก็หาตัวเลขเนาะครับเนาะให้พี่น้องเพื่อเป็นแนวทาง ฝาก เอฟ ซี นะครับเด้อ เข้ามาติดตามนะครับสำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ ประมาณ นี่หรือประมาณใดก็จะถามเพิ่นเบิ่งนะครับเนาะ ว่าเจ้าเพิ่นได้ตัวใดงวดนี้เนาะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้ออยู่ได้ตู้ ตามที่ลุงคิดว่าแล้วยังๆอยู่เนาะครับเนาะ อ่าเพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันสำหรับตัวเลข ที่ลุงลงให้นะครับ เข้าสูตรสามงวดนะครับ พี่น้อง อ่าแต่ว่ามาถามเจ้เพิ่นว่าบ่ท่านได้ฝัน ใกล้มือจังมาฝันว่าซั่น เออเพิ่นว่าเนาะ ก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่าถ้าเอามือ หน้ามือใดก็ได้ดอกคันสิฝันก็สิฝันพุ่นละรอใกล้มือเลขออกว่าซั่น คือบ่ฝันโลดมือนี้ ฮะ อาเทียว่าเป็นโตเป็นตนเนี่ยเอาใส่กันโตสองโตก็เป็นแต่มีหยังจังซี่นะ อาเตียเขาสะจับลุงก็สิซื้อลอตเตอรี่เด้ อืม เพราะว่าเขาจะจับแต่ว่าเลขงวดนี้คิดว่ามีหยัง อ่าผู้เคยได้เด้ มาถามกันเนาะ อ่า สิเข้ากันบ่ หาว่า ตัวเลขที่น่าจะเป็น แต่ลุงฟันสองแล้วล่ะ เออ งวดนี้ เออฟันสอง อ่า เจะต้องสิฟันหยังก็บอกพี่น้องไปเนี่ยจักตัวหนึ่ง เออ
ฟันสองคือกัน
เนี่ย มันก็ฟันสองเด้อพี่น้อง เออแต่ว่าตัวที่น่าจะเป็นน่าจะมานี่หลักสูงบ่ เออถาว่าเลข เลขสูงคือเลขต่ำ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
เออ
อ่าโอเค ใกล้เคียงกับลุงนะครับเด้อเพราะว่าลุงมาเก้าพี่น้อง สองเก้าลุงของเก่าเด้อ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับสองเก้าสองเจ็ดเนาะ สองเจ็ดก็น่าจะเปลี่ยนไปได้เพราะว่าบ่ได้ออก มาหลายห้วยโดนแล้วเว้ย พอไม่คือไม่ปีหกหนึ่งเนี่ยนี่เนาะ หกหนึ่งหกสอง หกสองออกบ่หกสองเจ็ดบ่เฮ้ย คือเจ็ดสองหกกว่าผู้ปีชานั่น
สองเจ็ดสองเจ็ดหก
เอ้ย เออ เจ็ดสองหก
ประมาณนี้
อ่าของครูปีชาอันที่ว่าดังๆเนาะสามสิบล้าน มันจะกลับกันบ่ โอ้แต่ว่าปูก็ว่าอยู่ดิ ปูมักเจ็ดว่าสั้น เอาหยังใส่ก็หาใส่เอาพะนะ
อืม
โอ้ยหาสองแล้วปูว่าสะดอก <laughs> ก็บ่ได้หาแนวอื่นได้แหละเนาะ
เออ
หาใส่แต่ว่าน่ะ
สองละวิ่งสองไปโลด
เอ้ วิ่งสองบนล่างเนาะ น่าจะเปลี่ยนไปได้คือกันเด้เนาะ เพราะว่าเลขสูตรลุงกับเข่าสอง
อ่า
มีสอง ฟันธงละบนล่างเลยสองนั่น
สองหกสองเจ็ด
แมน
แปดสองเก้า
แมนคือรูดโลดเนาะ
แม่น
ต้องรูดสอง ว่า
สองไปเลย
ถ้าว่ามีสองแล้วมันบ่น่าบ่น่าจะเป็นตัวอื่นดอก คิดว่าเนาะ มันก็น่าจะเป็น กำลังกำลังวันกำลังมือพร้อม ที่น่าจะเป็น
มันเคยออกกันน่ะ
เออ มัน
สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า
เออ สองเจ็ดสองแปดสองเก้านี่ เออคือน่าจะน่าจะน่าจะ ถ้าลักร้อยก็สิบ่ โอ้ยอย่าว่าตองหน้าเถอะเว้ย เป็นไปได้เด้เนาะ สองสองเก้าสองสองเจ็ดสองสองแปด นี่ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ ตัวเลข ตามที่เคยเออสถิติก็เคยออกอยู่ เคยออกแต่ว่าหลายงวดแล้วเด้เนาะ หลายปีบ่แม่นหลายงวดซื่อๆดอก แต่หลายปี แต่ว่าฟันนั้น สองนี่แหละที่
จ้ะ
ที่ได้บอกพี่น้องไปว่า สองเด้อพี่น้องเด้อ เออ เจ้าต้องมันว่า คันมีสองนั่นคือได้ลดเงินว่าซั่น อืมบ่ว่าที่เป็น เน้นๆให้คือสองเจ็ดเนาะ เนี่ย
เจ็ดจ้า
สองเจ็ด นะปั้นทงเลยเพิ่นว่า แต่ว่า คนก็หานั่นแสดงว่าเสียอันเด้นี่เนาะ ผู้ใดก็หาเด้ไปตลาดเด้อ
ตัวเลข สองหกสองเจ็ดแล้ว
แม่นไปหาไปหาอยู่ตลาดก็บ่เห็นก็สิว่า
คนคนซื้อสองหกสองเจ็ดสองแปดสองหัวสองเก้า
เอา ว่าสองเก้า
คนซื้อนะ
แม่น แต่ว่าน่าเป็นไปได้เว้ย สวยหน้าสวยหลังหลายเกิด ผู้หนึ่งบอกว่าบ่แม่นสองสี่สองห้าบ่ใหญ่บ่สองหกเพิ่นว่า สองเก้าเพิ่นว่า โอ้ได้ยินว่าสองเจ็ดดีก็โอเคแล้วคันว่าซั่น คิดว่าน่าจะเป็นเนาะ ตัวเลข คือสิบ่ยั่งแล้วล่ะคันเบิ่งแล้ว
บ่ยังดอก
แล้วแล้ว
หมดแล้ว
เออ
ต้องหาก็ได้อยู่สองใบลอตเตอรี่แม่ค่ะ
เพิ่นหันบ่ได้ได้แต่อันซื้อ
ได้สิบห้านั่นล่ะ
เออได้สิบห้านั่นล่ะ
ใต้ดินสิบห้า
ซื้อฟันสิบเจ็ดเนาะ <coughs> งวดว่างาน ฟันคากฟันแหน่ฟันสิบเจ็ด บางงวดนี้เพิ่น เพิ่นโตขึ้นมากเพิ่นบ่ยัง
อันวันศีลมื้ออื่นมื้ออื่นเพิ่นวันศีล
มื้ออื่นวันศีล
ถ้าฝันดีอีกวะ
อ่าเดี๋ยวจังสิเข้ามาใหม่เพิ่นจะเฮงไปวัดปูมั้งมึง
อ่าเพิ่นไปวัด
เพิ่นขึ้นไปวัดปู
ถ้าวันศีลฝันดีวะ
อ่า อ่าข้าวัดศีลฝันดีว่าซั่นจะต้องว่าฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับเด้อเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
เก็บตัวเดียวนั่นล่ะ
อ่า คือฟันให้สองเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เก็บตัวเดียวมักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อ
อ่า อ่ามักก็ซื้อบ่มักก็บ่ต้องซื้อเนาะพี่น้องคือ
บ่มักก็บ่ซื้อ
อันนี้ฝันก็คือฝันเลข น่าจะเป็นนะครับ
มักไผมักมันเนาะ
เออมักไปมักมันเนาะบ่ได้ว่าโอ้กันมักคือกันมันก็ได้ แฟนผู้เดียวกันคือว่าแหละเนาะพี่น้องฝาก เอฟ ซี นะครับเด้อผู้เข้ามาติดตามนะครับ เพื่อเป็นแนวทางมื้อนี้นะครับ ก็เพิ่นว่าพุ่นละอีกจักมื้ออื่นก็วันพระเนาะ ก็จะได้เข้ากันกับหาเข้ากับยศน้ำตาเทียนเนาะครับเนาะ อ่าลุงของเก่าพี่น้องฝากไว้ก่อนในคลิปนี้นะครับเนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ นี่นะครับ ร้าน บุญเหลือลงทองนะครับ แล้วก็เจ๊ต้องนะครับเด้อฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ มาติดตาม เลขฝันเลขเด็ดนะครับ ได้สองเจ็ดเด้อพี่น้องฝากไว้แน่ สำหรับ งวดนี้ย่อไปนะกอบ กอพอนะครับเนาะโอ้มันในปากเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเออจะไล่ไปแล้วละฝาก เอฟ ซี พี่น้องแน่เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แบ่งปันพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ที่แนวทางเด้อ สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับเนาะ สวัสดีครับ